สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devilgamer นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Line Rangers Season สอง เช่นเคยนะครับ ก็มาเคลียร์กันต่อนะครับสำหรับ Main Stage นะฮะ ผมก็ยังเล่นไปถึงแค่ด่าน สองร้อยสามสิบเก้า เองนะฮะ เพราะแบบช่วงสองด่านนี้จะค่อนข้างที่จะยากมากเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะนานนะครับ แต่วันนี้ลองมาเคลียร์กันดูนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ มาลองเล่นดูนะขำๆ ถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะแบบคนจะติดสองด่านนี้เยอะเลยนะครับ Ranger ที่ผมใช้ก็ประมาณนี้นะครับผมจะเอาสายโล่นะไปไว้ทีมสองนะครับทีม B นะฮะ โอเค แล้วทีมหลักจะใช้เป็นสาย buff กับตี splash นะครับ แล้วก็อลิสนะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่มีไอตัวไอรอนแมนนะไอรอนมูนเนี่ยไม่ไอรอนแมน <laughs> ไอรอนมูนนะแปดดาวนะ มันก็ทำให้เคลียร์ stage พวกนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะมันเป็นสาย buff นะ buff ทั้งเลือด buff ทั้ง damage นะครับ แต่เราไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองลองเล่นๆดูนะครับ มาครับ สองร้อยสามสิบเก้า นะ เป็นด่านยากมากเลยนะด่านนี้นะครับ โอเค แล้วก็ลองพัดไปดูครับ ตีป้อมไม่เข้านะครับ โอ้โห เมื่อกี้ผมเสียโอกาสไปแล้วด้วยนะ โอ้โห สังเกตนะครับ บอสเกิดมาเยอะมากครับ บอสหัวเหลืองๆนี่นะฮะ ตอนนี้เราก็ทำได้แค่ ฆ่ามอนนะครับ มันมาเร็วมากเลยนะครับ โอเค ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับ โอ้โห ไอตัวเหลืองๆนี่ยังไม่ตายเลยนะครับ เป็นด่านที่ยาวมาก กดจนมือหยิกเลย โอ้โห มันยังไม่หมดเลยนะครับเนี่ย เต่ามาแล้วนะครับ เต่ามาแล้วก็ไม่ไหวแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปเรื่อยๆนะครับ ลองจัดทีมดูนะ เอาตัวหยุดไว้ตรงนี้นะ ทีมนะครับ แล้วตรงนี้เอาเป็นตัวยิงนะ นี่นะครับ มาถึงนะครับ ผมจะ ลองดูก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คือแบบตีระยะประชิดนะครับ พวกนี้นะ ทีมแรกนะครับ และทีมที่มีโล่นะครับ ก็จะเอาเป็นตีตัวตีไกลนะครับ เผื่อไม่ไม่ไหวอะไรยังไง จะมาตีมอน ก็ใช้ทีมนี้นะครับ ผมไม่มีตัวไอ้พวก Ranger skill ที่ ทำให้ศัตรูช้านะครับ หรือว่าทำให้ศัตรูแบบ stun นะ มีอย่างมากก็แค่ตัวนี้นะฮะ ซึ่งหยุดไว้ใกล้แค่สองวิกว่าๆมันก็น้อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ลองดูใหม่ครับ สองสามหก เอ้ย สองสามเก้านะครับ มากันนะ มาถึงก็พัดไปเลยนะครับ แล้วก็เรียกเพื่อนนะครับ โอ้ย ผมเรียกช้าไปนะเนี่ย ไอ้ผมใช้ skill ช้าไปน้ำตายหาหมดเลยเมื่อกี้นี้ ถ้าผมมีพวก บาร์นักสืบนะครับ มันจะดีกว่านี้นะ แต่มันก็ delay ในการเรียกใช้ก็นานอีกนะ พอไอ้นี่นะครับ มันแค่แปดวิเองนะ น้อยมากเลยนะครับ ตอนนี้อาศัยโทมัสนะฮะ ช่วยให้ศัตรูช้านะครับ โอ้โห นี่บอสตายหมดแล้วนะครับ แต่มันก็ยังไม่หยุดเลยนะ อันนี้ถึงหน้าประตูแล้วนะครับเนี่ย มองแทบไม่เห็นแล้วนะ ฟีดไว้ โอ้โห มันมาไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย ดูเหมือนจะยังไม่ไหวนะครับ โอเค ไม่ไหวเดี๋ยวผมเอาอีกรอบอะเอาไอ้ผ่านนะ นะก็ต้องผ่านครับ จากที่ผมแบบลองตายแล้วหลายหลายรอบนะ ผมไม่น่าผ่านนะครับด่านนี้นะครับ สองสามเก้านะ เล่นมาหลายรอบนะครับ แต่เดี๋ยวมาลองเทคนิคนี้กันดูนะครับ โอเค เนี่ยประมาณนี้นะ ทีมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาเคลียร์ดูกันใหม่นะครับ แต่ข้อสำคัญของครั้งนี้นะครับ ต้องหาว่านะเพื่อนนะครับ คนไหนนะที่มี ไอรอนมูนนะครับ จะเอามาช่วยนะครับในการเคลียร์ stage นะฮะโอเคต้องไปหานะครับ เพื่อนคนไหนนะครับที่มีไอรอนมูนนะ อย่างนี้นะครับ มันมีนะครับ แต่มันวางอยู่ตรงหลังสุดนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันดึงมาใช้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าผมกดเลือกอันนี้ครับ ไม่รู้นะ ลองดูนะครับ ดอเดียแหละฮะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ ไอดอเดียไม่ช่างมันเถอะนะ มันลองเคลียร์ใหม่ดูนะครับ ตัวที่ห้านะไม่แน่ใจมาใช้ได้หรือเปล่านะ ลองดูนะครับ มาถึงก็เรียกตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามันจะปะทะกันนะครับ ก็พัดไปนะ พัดไปนะครับ วีดนะครับ เรียกนะครับ รู้สึกว่ามันตัวที่ห้าไม่ได้นะครับ มันไม่เอามาใช้นะครับ มันน่าต้องไว้ตรงกลางๆนะครับ มันถึงจะเอามาใช้นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเฟลไปนะครับ แล้วก็ไปทำมันตายด้วยนะ ไม่เป็นไรนะครับ refresh ใหม่นะครับ ไปเสือกไว้ตรงข้างหลังเต็มข้ออะไรกูใช้ไม่ได้นะครับ มีตัวดีเสือกไปไว้ตรงข้างหลังไม่ให้เพื่อนใช้ แต่ถ้าเพื่อนๆมีตัวนี้นะครับ ก็สามารถอัพมาอัพมาใช้ได้นะครับ โอเค คนนี้มีนะ เวลยี่สิบเก้านะครับ โอเคจดจำไว้นะ ลองดูกันนะครับ อาจจะผ่านนะพัดไปนะครับ พัดไปครับ เรียกนะครับ น่ะ ได้ครับ ได้ครับ โอเค พัดไปเรียกนะโอเค ตีไปครับ ตีไปเรื่อยๆนะ โอเค ตีไปนะครับ ตีไปนะ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ โอ้โห ไม่ผ่านวะฮะ ตอนแรกมันเกือบจะผ่านแล้วนะครับเนี่ย ดูนะฮะ เลือดป้อมเหลือนิดเดียวนะครับ มันไปเฟลอะไรก็ไม่รู้นะ damage ผมยังไม่ถึงนะ เสียดายวะฮะ คือเนื่องจากนะครับผมไม่ได้นั่นนะ ไอตัวพวกนี้ผมยังไม่โหดพอนะ ถ้า Yellow Super Master เนี่ยผมว่าน่าจะไหวแน่ๆนะครับ ตีผ่านแน่ๆนะครับ แต่นี่ยังไม่ไหวนะ โอ้โห นิดเดียวจริงๆนะครับ ป้อมเลือดป้อมมันใกล้จะแตกแล้วเนี่ย สำหรับผมตอนนี้นะคือจะเคลียร์ stage สองสามเก้าเนี่ยผมจะต้องมีตัว slow นะครับหรือไม่ก็ต้องเป็นตัวที่มี skill stun นะฮะถึงจะสามารถเคลียร์ได้ง่ายหน่อยนะครับเพราะถ้ามันวิ่งมาเร็วนะไอตัวโล่สองตัวสี่ดาวนี่นะไม่สามารถที่จะไปใช้โล่หยุดได้นะครับอาจจะทำให้เสียจังหวะตรงนั้นไปนะครับแล้วมันก็ทำให้ศัตรูมันมาเร็วครับมันเออหยุดไม่ทันนะฮะ เพราะส่วนใหญ่ที่เขาจะผ่านกันนี่นะต้องมีตัวหยุดนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับที่ผ่านแน่ๆก็ต้องมีตัว เอ เค นะเอามาช่วยหยุดนะครับแต่ผมไม่มีนะแปดดาวผมไม่ค่อยมีเลยนะครับมีก็สายฮิวนะก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีนะครับสำหรับผมก็จำเป็นที่จะต้องมีตัวนั่นนะครับไอรอนมูนนะอ่าเอามาช่วย buff นะครับเพื่อที่จะเล่นแบบเร็วนะว่าเพื่อนๆคนไหนใช้ไอรอนมูนนะครับจะได้ขอยืมเข้ามาใช้นะฮะอย่างนี้นะครับ เค เอส เอ็น นะครับพุทนะเดี๋ยวก็มาลองเคลียร์ใหม่นะครับสองสามเก้านะก่อนหน้านี้ผมอัดคลิปไว้นะโห fail ไปตั้ง สี่ห้ารอบไม่ผ่านทีกระดาษนี้ค่อนข้างยากเลยนะครับ มันมีตัวเต่าเยอะนะครับแล้วก็จานบินออกมาเยอะมากเลยนะครับ แล้วบอสกว่าจะฆ่าได้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เคตัวที่ผมใช้ก็อย่างนี้นะครับสาย buff นะครับสองตัวนี้ต้องจำเป็นนะครับ อ่า แล้วพวกที่เหลือนี่ก็เป็นสาย splash สายโจมตีก็ได้นะครับ มาถึงก็พัดไปเลยนะครับ โอเคแล้วก็เรียกเพื่อนนะครับ โอเคย้ำนะครับว่าเพื่อนที่มีไอรอนมูนนะครับหรือเรามีเองจะยิ่งดีนะ แล้วทำไมเขาไม่ใช้ skill เนี่ย โอเคตอนนี้ใช้แล้วนะ นี่นะครับดูนะครับนี่ครับแป๊บเดียวนะครับผ่านเลยนะครับ มันไม่ยื้อเลยนะครับผ่านง่ายนะครับผิดกับแต่ก่อนลิบลับเลยนะครับนี่ว่ากันว่าแบบเลือดป้อมด่านนี้เยอะมากเลยนะครับก็ยังสามารถผ่านได้นะครับเพราะด้วยพลังของสามตัวนี้นะครับก็คือตัวไอรอนมูนนะครับของเพื่อนนะครับแปดดาวนะ มันมี buff คูณสามนะครับแล้วก็แบ็กมูนของผมนะฮะมีคูณสามเหมือนกันนะบวกกันก็เป็นคูณหกแล้วนะครับก็ไอตัวนี้นะครับ คูณสองแล้วก็เป็นคูณแปดนะครับ ก็มาช่วยในการ ทำ damage ได้สูงนะครับโอเคแล้วก็ผ่านมาถึงสองร้อยสี่สิบแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็พอ สองร้อยสามสิบเก้าเคลียร์ไปก่อนแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาสองร้อยสี่สิบต่อวันหลังนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ได้นะครับเราติดตามชมใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ